สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะแม่เพนก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 3 ของวันที่ 24 ตุลาคม 2567 นะคะ คลิปนี้แม่เพนจะมีแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่อง จะเป็นของอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ แล้วก็ของ @มารวย แล้วก็เลขล่างของล่างอย่างเดียวเนาะ ของพ่อเกรียงนะคะ FC ของพ่อเกรียงค่ะ ก็คลิปนี้เนาะจะเป็นของสามสำนักนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เนาะ ฝาก FC ทางช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ให้แม่เพนด้วย ส่วนฮานอยของทุกสำนักวันนี้แม่เพนได้ลงคลิปไปให้หมดแล้วนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกๆ คลิปด้วย ส่วนของรัฐบาลไทยของเลขล็อกเสรีเนาะ เพิ่นให้มารอบแรกเนาะ เพิ่นให้มาค่ะ วิ่งมันเด่นสามตัวเนาะ มี 8 มี 5 มี 9 เพิ่นเน้นมาให้ 9 นะคะ FC 9 บนล่างค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ที่อันเด่น 9 เนาะ รอง 5 เนาะค่ะ FC เด่น 9 รอง 5 ค่ะ นี่ค่ะ เด่น 9 รอง 5 8 ก็เป็นตัวกันนะคะ เพราะว่ามันเพิ่นเฮ็ดสูตรแรกๆ มามันเด่นสามตัวเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ก็เลยจับคู่ออกมาให้มี 81 91 51 82 92 52 นะคะ งวดนี้เพิ่นเพิ่มเติมมาให้ค่ะ มี 57 59 ล่างอย่างเดียวเนาะ เพิ่นว่า 57 59 ล่างอย่างเดียวค่ะ ผู้ใดมักกะไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเนาะ 57 59 ล่างอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพ ก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้ว แต่ว่าแม่เพ็ญกะมาลงให้อีกเทื่อนึงเนาะ เผื่อว่าบางคนที่ยังบ่เห็น ตาก็ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 นะคะ จับคู่ให้ 928 295 อันนี้เพิ่นยังบ่ทันเน้นให้เทื่อเนาะ จับคู่ชุดสองตัวมี 92 95 98 25 และ 28 นะคะ นี่ค่ะ 95 แล้วก็ 28 ก็จะตรงกับของ 28 25 เนาะ ตรงกับของอาจารย์เสรี แม่เพ็ญจะถ่าเลขล็อกของเพิ่นเนาะ เลขล็อกเพิ่นจะมาตัวใดเนาะ ชุดสามตัวบน ชุดสามตัวแล้วเอาไปตัดเลนก็จะ ส่วนมากชุดสามตัวมาจะตัดเลนเข้าล่างตลอดเลยเนาะ เลขล็อกเสรีค่ะ ของตาปากน้ำโพและอาจารย์เสรีนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 นะคะ FC แคปหน้าจอเอาค่ะ ตรงกันที่ 95 25 แล้วก็ 28 นะคะ อ่ะ ได้แล้วก็ไปเบิ่งตัวค่ะ เขาฝากมาให้มาวิ่งรูด 5 กับ 6 ค่ะ งวดนี้ 5 กับ 6 เนาะ จับคู่ให้ 569 และ 658 ชุดสองตัวมี 58 59 68 และ 69 นะคะ ก็ตรงกันที่ 59 ค่ะ เนาะ เขาฝากมา เอาแคปหน้าจอเด้อเนาะ อ่ะ ได้ของสามสำนักนี่แล้วค่ะ แม่เพ็ญจะมาทวนคืนของพ่อเกรียงงวดที่แล้วเนาะ พ่อให้วิ่งรูดบนล่าง เพิ่นบ่ได้ให้ตัววิ่งตัวรูดเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้เลยค่ะ นี่ค่ะ ชุดสามตัวบน 819 และ 919 นะคะ ก็เข้าที่ 919 เลขท้ายสามตัว ลอตเตอรี่ของแม่เพ็ญหาซื้อบ่ได้เนาะ ซื้อได้แต่ตัวอื่นค่ะ 19 นะ เพิ่นเน้นที่ 19 บ่ออกเนาะ ไปออกท้ายสามตัวพุ้นเนาะ ก็วิ่งล่าง 5 บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ ของแอดมารวยให้ 7 มาตัวเดียว งวดที่แล้วบ่เข้านะคะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด งวดที่แล้วให้ 4 มาตัวเดียวก็บ่เข้านะคะ อ่ะ เฮามาเอาผลงาน เฮามาเอาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ของพ่อเกรียงค่ะ งวดนี้พ่อเกรียงให้มาเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียว วิ่งรูด วิ่งเด่นที่ 3 รอง 1 นะคะ วิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ วิ่งล่างเด่นที่ 3 รอง 1 ชุดเน้น 36 37 17 เนาะ สามคู่ค่ะ ชุดเน้น ชุดรองมา 18 แล้วก็ 56 นะคะ ล่างอย่างเดียวของพ่อเกรียงค่ะ ยังชุดบนเนาะ เพิ่นยังบ่จัดมาให้เทื่อ เอาล่างไปก่อน ล่างอย่างเดียววิ่งเด่นที่ 3 รอง 1 ชุดเน้น 36 37 17 สามคู่นะคะ ชุดรองมีสองคู่ 18 และ 56 นี่ค่ะ ของพ่อเกรียงค่ะ แคปหน้าจอได้ยังคะ FC ได้แล้วก็ไปต่อของแอดมารวย แอดมารวยให้มางวดนี้ จับคู่ชุดเน้นมี 85 กับ 46 เนาะ ส่วนชุดกันมี 86 49 60 ชุด 3 ตัวบน 546 และ 064 ของแอดมารวยนะคะ FC ชุดเน้น 85 ชุดเน้นมี 2 คู่เนาะ 85 และ 46 ส่วนชุดกันมี 86 49 แล้วก็ 60 ชุด 3 ตัวบน 546 แล้วก็ 604 นะคะ 064 เว้ากลับหน้ากลับหลัง แคปหน้าจอกันได้หรือยังเนาะ ส่วนงวดที่แล้วของแอดมารวยบ่เข้าเนาะ FC เนาะ นี่ค่ะ งวดนี้ก็ให้มาชุดเน้นสองคู่ ชุดรองสามคู่ ไปต่อค่ะ FC ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ งวดนี้อาจารย์ต้อยนำโชคให้มา วิ่งรูดบนล่าง 0 ตัวเดียว เพิ่นว่าเพิ่นปรับเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเนาะ ลองเบิ่งค่ะ เพิ่นว่าเข้าแน่นอน ผู้ใดวิ่งรูด 0 ได้เงินเลยงวดนี้เพิ่นว่าเนาะ บน เน้นบนกันล่างเนาะ 0 เน้นบนกันล่างนะคะ วิ่งรูด 0 เน้นบนกันล่าง ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ จับคู่ให้สามคู่กลับให้ด้วยเนาะ ก็คือ 06 60 07 70 08 80 ติด 0 นะคะ FC ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็จับมาใส่ลองเบิ่งเนาะ เพิ่นว่างวดนี้เป็นงวดแรกมั่นใจแฮง เพิ่นว่า ผู้ใดวิ่งรูด 0 ได้เงินแน่นอน บนกันล่างนะคะ ก็จะมีแต่ 06 เท่านั้นแหล้ว คัน 6 มาเบิดปีเนาะค่ะ FC แม่นบ่ ถ้า 6 ยังมาอีกก็จะเป็น 06 นะคะ แม่เพ็ญว่าเนาะ แม่เพ็ญซื้อเลข 09 ได้ล่ะ ซื้อลอตเตอรี่ 09 เนาะ แต่ว่าตาแซกๆ เบิ่งอัน 06 อยู่ แต่ว่าบ่จับเอา แต่คิดว่าน่าจะเป็น 06 เนาะ 06 60 นี่แหละ บ่ล่างก็บน บ่ฮู้ละ เว้าไปซื่อๆ ล่ะค่ะ FC ตามประสาคนมักเล่น <laughs> อ่ะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วให้ 4 มาตัวเดียวบนล่างบ่มาเนาะค่ะ งวดนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เพิ่นว่า มาแน่นอน 0 จังใดก็มาค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ มาลุ้นและนำกันค่ะ เพราะว่าบ่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ งวดนี้บ่แน่นะคะ เพราะว่าเพิ่นมั่นใจแฮงค่ะ 06 60 07 70 08 80 เอาไปเสี่ยงซื้อได้เด้อค่ะ FC เนาะ บ่หลายคู่ค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เอา งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองนะคะ หยิบจับลอตเตอรี่ตัวใดก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ